สวัสดีครับ อยู่กับ Hotel Business Simulator นะครับอีกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ ผมได้ อัปเกรดห้องอะไรต่างๆไปก็มากมายนะ ปิดเสียงวิทยุก่อน ก็จะมีห้อง 109 นะ เพิ่มเข้ามานะครับ อัพหนึ่งนะ อันนี้ Pick up เดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อน วันก่อนเก็บขยะไว้แล้วลืมทิ้งนะฮะ ลูกค้าก็เตะไปเตะมานะ <laughs> แล้วก็ผมได้จ้างแม่บ้านคนหนึ่งด้วยนะ อันนี้ผมไปเล่นนอกรอบมานะครับ เพราะว่าเกมนี้มันโตช้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะเคาะฮัลโหลฮัลโหล วันนี้จะมีใครออกไหม เฮ้ย เสียงอะไร เสียงประตูเหรอ อ๋อ นี่ไงเขาออกมาพร้อมแม่บ้านนะฮะ นี่แม่บ้านจะมาทำความสะอาดนะฮะ แต่ว่า ผมก็อาจจะต้องช่วยบ้างนิดหน่อยนะฮะ แป๊บนึง เติมเบียร์เขาก่อน แล้วก็ช่วยซะหน่อยนะฮะ คือแม่บ้านเนี่ยเขาจะเอาผ้าปูที่นอนไปซักก่อนเพื่อนนะฮะ พอซักเสร็จเนี่ยเขาจึงจะขึ้นมาทำความสะอาดนะ ซึ่งมันช้านะฮะ ผมก็เลยต้องช่วยเขาก่อนนะ ถ้าให้ดีผมว่าน่าจะมีแม่บ้านสัก2คนก็น่าจะดีนะฮะ นี่ ไส้กรอก เนี่ยแล้วเราก็ไม่ต้องเช็คอะไรมากนะ เพราะว่าเดี๋ยว แม่บ้านเขาจะ มาดูอีกทีนึงนะฮะ ว่าเราทำสะอาดแล้วยังนะฮะ นี่เห็นไหม อ้าว เนี่ย พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ แม่บ้านเขาก็จะออกไปนะฮะ นั่นแปลว่าห้องมันสะอาดแล้วนะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะฮะ ผมก็ได้เพิ่มไปหลายห้องเลยนะฮะ ห้องน้ำอะไรพวกเนี้ย เปลี่ยนไปหลายหลายห้องอยู่นะ ตอนนี้ในกระเป๋าผมมีอะไรบ้างปะ โอ้ยมีลังเครื่องดื่มแค่4ลังเหรอ อันนี้เขาออกหรือว่าเขา ออกไปเดินเที่ยวเนี่ย หลังนี้ก็ออกแล้ว ไม่ใช่หลังในห้องนี้ เดี๋ยวช่วยก่อนช่วยก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้องสั่งลังเครื่องดื่มเพิ่มนะฮะ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น นี่ก็เรียกไวเหลือเกิน เดี๋ยวใจเย็น เก็บขยะแล้วกวาดพื้น บ่นอะไร <laughs> มาเรามาให้เขาเช่ากันนะฮะห้อง107เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ทำความสะอาดเรียบร้อย เหลือ109นะฮะที่ยังไม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ซื้อ เนี่ยพนักงานมีคนหนึ่งนะฮะ เราจะซื้อ อะไรดี ลังเครื่องดื่มอยู่ไหน สัก20 500ใจเย็นครับพี่ ผมยังไม่มีห้องเลยอ่ะดิ งั้นกดกิ่งต่อไปนะ คือคนที่มาแล้วครับเขาจะไม่ เขาเรียกว่าไม่อะไรอ่ะไม่เดินออกไปไหนนะฮะเขาจะกดกิ่งเรื่อยๆเลยนะฮะ ห้องน้ำนี้ยังไม่ซื้อนะฮะเนี่ย3ชิ้นนะที่เป็นห้องน้ำ ซื้ออะไรดี ซื้อห้องน้ำ รับของก่อน เพราะถ้าไม่รับของเราซื้อไม่ได้นะ เนี่ยเราจะต้องมากดรับของก่อนนะครับถ้าไม่กดรับของเราจะซื้ออะไรเพิ่มเติมไม่ได้เลย ผมไม่ชัวร์ว่าห้องน้ำมันใช้กี่เหรียญ ห้องน้ำ เป็นบาทรูมแล้วกันนะฮะ เปลี่ยนห้องน้ำก่อนเอาเป็นแบบนี้ แบบนี้ อันนี้แล้วก็ จะเพิ่มอ่างอาบน้ำด้วยทั้งหมด700เหรียญนะผมมีอยู่820เอง ซื้อมาเลยครับซื้อมาเลย เพื่อความสะดวกอ้าวห้อง109พร้อมแล้วเหรอเอาไปดิ อ้าวต่อไปเขาออกห้อง108นะฮะเห็นไหมเป็นสีส้มนะฮะ ห้อง108นี้ยังขาดอะไรยังไม่เป็น80เหรียญนะ ขอดูนิดนึงนะว่าขาดอะไรนะฮะ เตียงทีวี ขาดอะไรวะ ห้องน้ำเปลี่ยนแล้วนะเห็นไหม ขาดอะไรเนี่ย ผมว่าผมน่าจะต้องเปลี่ยนเตียงก็เปลี่ยนแล้วนะ น่าจะต้องเปลี่ยน น่าต้องเพิ่มพัดลม เพิ่มรูปภาพเพิ่มแล้วนะฮะ ตรงนี้อาจจะต้องเพิ่มโต๊ะ ตรงนี้อาจจะต้องเพิ่มโต๊ะนะ อาจจะต้องเพิ่มโต๊ะตัวหนึ่ง พวกจากการดอกไม้อะไรพวกนี้มาตกแต่งนะ รูปภาพตรงนี้สักรูปสองรูป อันนี้ผมต้องทำอะไรนะ อ๋อ ต้องไปนอน โอเค งั้นเดี๋ยวผมนอนก่อนเลย เช้าแล้ว มันมีแต่เสียงเปิดปิดประตูเนี่ย เกมเนี้ย เสียงอื่นไม่มีเลย <laughs> แล้วก็เสียงกริ่งนะฮะ มีแค่เนี้ย โอเค อันนี้ของห้อง109ใช่ไหม ที่ผมได้วางเอาไว้นะฮะ ห้อง109แต่ทีนี้เรามาดูว่าห้อง109เนี่ย เขาจะออกวันไหน เขาจะออกอีก2วันนะ ก็เรารับเข้ามาเมื่อวานก็ออกพรุ่งนี้นะฮะ107ที่รับมาเมื่อวานก็ออกพรุ่งนี้เหมือนกันนะ ส่วน108ตอนนี้ยังว่างอยู่เดี๋ยวรอรับคนครับ108นี้รู้สึกว่าจะได้60เหรียญ ส่วน106เนี่ย วันนี้เขาออกนะฮะ วันนี้เขาออกแน่ๆนะฮะ106เนี่ย เดย์2ก็คืออยู่2วันนะ ชื่อบาเนสโนอา รอรับคนเลยครับ มาอย่าง นี่กำลังถอยเข้า ทรงคล้ายๆมัสแตงตัวใหม่นะ เอ๊ะหรือว่าซีวิกวะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูไกลๆเมื่อกี้ทรงคล้ายมัสแตงแต่พอเข้าใกล้ๆมันคล้ายแอคคอร์ดนะ ท้ายซีวิก แต่ทำไมหน้าแอคคอร์ดวะ <laughs> เอ้ยหรือว่าซีวิกตัวนี้มันหน้าอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่แน่ซีวิก FB อ่ะ FB ผสม FC เหรอ เพราะผมจำได้ว่า Civic FC มันน่าจะ กระจังไม่ได้ใหญ่ขนาดเนี้ย อ่ะ ล็อบบี้ เช็คอินไปเลยเหลือห้องเดียวแล้วพี่ <laughs> ไม่มีให้เลือก ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ไม่มีห้องฮะ ออกยัง108เอา106ออกแล้ว106ออกแล้ว ไป ตกใจแม่บ้าน ส่วนมากเขาจะเป็นขยะนะครับ ที่มันเละเทะนะ ส่วน ไอ้ไม้ถูพื้นอะอาจจะไม่ต้องใช้มากเท่าไหร่นะฮะ อ่ะโอเค เนี่ย อันนี้ผมเพิ่มแอร์แบบ โบราณโบราณนะฮะ1อันแล้วก็ เป็นโซฟาใช่ผมต้องซื้อโซฟาให้ห้อง109นะฮะ หรือว่า108ซื้อยังไม่รู้นะ แต่109ต้องซื้อแน่ๆนะฮะโซฟาต้นไม้อะไรอย่างเนี้ย แป๊บนึง อันนี้ก็ยังเป็นทีวีเก่าอยู่นะกับ Wi-Fi ตัวใหม่นะฮะ Wi-Fi ตัวเก่าจะเป็นสีขาวนะ Wi-Fi ตัวใหม่จะเป็นสีดำนะฮะ ส่วนห้องน้ำก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัปเกรดในห้อง109โอเคซื้อโซฟาตัวหนึ่งนะ ตอนนี้ รู้สึกเหมือนลูกค้าใหม่จะเข้ามาปะ ไม่แน่ใจขอดูหน่อย ก็ยังไม่เข้ามานะยังไม่เข้ามา ส่วนคนที่พักอยู่แล้วเขาเดินออกไปอ่ะเหมือนเขาจะไปรีเซ็ตนะฮะว่าเฮ้ยวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ แล้วเนี่ยดูดิเงินได้ช้ามากอ้าวเนี่ยอันนี้ลูกค้าใหม่106พร้อมแล้ว รวดเร็วทันใจครับ แล้วบอกเลยว่าวันนี้ไม่มีอะไรทำละ <laughs> จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้จะไม่มีอะไรทำละ โหโซฟา350แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะผมอยากจะเปิดห้องเพิ่มอีกนะฮะแต่ว่ามันใช้1,000เลยเนี่ย วันนี้ 9 108 107 106โอ้โหอย่างละ2วัน วันนี้เราไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะจนกว่าจะ4 ทุ่มนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ ให้เรามีเวลาไว้ขนาดนี้เพื่ออะไรนะฮะ อันนี้แค่เปิด 1,000 นะ ผมก็อยากลองเปิดห้องมุมดูเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ไม่รู้มันเหมือนกันหรือเปล่านะโครงสร้างอะไรอย่างเนี้ยไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่า อ่ะงั้นเดี๋ยวรอนอน ทีเดียวเลยนะฮะ คือปลดล็อกห้องละ1,000หมดเลยนะครับ แล้วทีนี้การขึ้นดาวตรงเนี้ยการขึ้นดาวด้านซ้ายบนเห็นไหม การขึ้นดาวตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยเมื่อกี้ ตอนนี้เราเป็นเลเวล2ใช่ไหม พอเราขึ้นเลเวล3อะครับมันก็จะ เพิ่ม ของปลดล็อกมาได้นะฮะซึ่งการเพิ่มดาวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะต้อง เพิ่มอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแบบ เพิ่มให้มันเยอะๆครับเพิ่ม เลเวลห้องให้มันเยอะๆอ่ะมันก็เลย จะเพิ่มดาวให้นะฮะอันนี้ไม่ชัวร์นะฮะ นี่อ้าวน้องง่วงแล้วเหรอ ไปเนี่ยครับวันเดิมๆเราตื่นขึ้นมาก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ตื่นขึ้นมาในความมืดมิดแล้วก็ รอลูกค้านะฮะทั่วๆไป เดี๋ยวผมคงจะต้องไปเล่นนอกรอบอีกสัก ยาวๆเลยแหละ <laughs> อาจจะหายไปสักพักหนึ่งนะฮะ <laughs> เพราะว่าเกมนี้แบบมันช้าดูดิ เนี่ย15 นาทียังไม่มีอะไรเลย <laughs> 15 นาทียังไม่มีตังค์เลยครับ อันนี้รถผสมแม่บ้านนะ เป็นรถตู้รุ่นเก่านะฮะ ผมจำไม่ได้ว่ารุ่นแบบนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไร เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนจะเห็นเยอะแยะใน ไอเนี้ย ไอ เวลาเข้ามาฉายหนังกลางแปลงอ่ะเขาจะชอบใช้รถตู้แบบนี้นะฮะ อันนี้คนออกหรือว่า ยังไง เขาอยู่ต่อนะ คนที่เขาอยู่ต่อ ยังไม่มีคนออกนะ เราเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ก็ได้นะฮะ ถ้าเราไม่อยากทำอะไรนะฮะ คือไม่อยากไปไหน ไม่อยากทำอะไรก็เปิดหน้านี้ทิ้งไว้ แล้วก็ วันนี้มีคนงานมาเสนอ2คนนะครับ รับดีไหม ผมว่าคนเดียวมันก็ยังเพียงพออยู่ปะ หรือไม่พอ แล้วก็ ซื้ออะไรเพิ่มดีอะไม่กล้าซื้ออะ ผมว่านะ ผม อันนี้ก่อนดีกว่า เก็บตังค์ปลดล็อกห้องก่อนดีกว่า ผมว่ายิ่งห้องเยอะอะ มันก็จะยิ่งได้เงินไวนะฮะ เนี่ยผมอยากจะเปิดอีกสัก2ห้องเนี่ย ห้องด้านนี้กับห้องด้านนู้นนะฮะ แล้วก็ของตกแต่งเนี่ย เอาเป็นต่ำสุดให้หมดเลย 200 อ่ะ ผมรวมราคาก่อนนะ ลองดูนะ อาจจะไม่ต่ำสุดทั้งหมดนะฮะ อาจจะแค่บางอย่างนะ ไอ้ตู้นี้วางทีวีไม่ได้ ไม่เอา โต๊ะ Standard Table เนี่ย แค่นี้ก็1,200แล้วเนี่ย เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวเนี่ย เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว1,200จำเอาไว้นะ อันนี้จำเอาไว้ก่อนนะ เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว1,200แล้วก็ ห้องน้ำแบบง่อยๆนะฮะ 1,425 ตีว่า1,400แล้วกันนะ ตีว่า1,400แล้วก็ Wi-Fi ต่อละ50ก็พอ อันนี้ ทีวี 1,450 1,500 1,600 1,700 1,700ละ 2,000 อันนี้คือเฉพาะค่าแต่งนะครับ 2,000 ละ 2,050 ละ 2,000 2,250 2,450 2,450 ละ ประมาณนี้นะ ประมาณ 2,000 2,500 นะ ตีว่าการแต่งห้องเนี่ย 2,500 บวกกันอีก 1,000 เป็นค่าเปิดห้องเป็น 3,500 นะฮะ ทั้งหมด โอเคไหม นี่แหละคือราคาเปิดห้อง ใหม่ 3,500 โดยประมาณ อ๋อ ห้อง 107 ออกแล้วเหรอ 107 มาทางนี้ ผมจำได้ เนี่ยมาช่วยเขาทำความสะอาดหน่อยนะฮะ เพราะว่า มันจะได้รวดเร็วนะ รีวิวก็ไม่มีอะไรมาก ผมเห็นว่าได้ 5 ดาวตลอดเลยนะ โรงแรมเรา การบริการดีเยี่ยมนะฮะ ปูยัง ย้ายปู ก็เดี๋ยวรอเขาลงไปเอาผ้าปูที่นอนมาปู แล้วก็เปิดห้องได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีคนออกอีก ในห้อง 109 มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ มีคนออกแน่นอนนะฮะวันนี้ 109 หรือ 108 ไม่ชัวร์ จำไม่ได้แล้วอะเพิ่งเล่นเมื่อกี้เอง แต่ตอนนี้ 1 ทุ่มแล้วจะมีลูกค้าใหม่มาไหม อันนี้ลูกค้าใหม่ปะ น่าจะลูกค้าใหม่ อ๋อนี่ 109 โอเค แต่ว่า 109 นี้ให้บริการวันนี้ไม่ทันนะฮะ เพราะว่าหมดวันแล้วนะจ๊ะ ก็ให้แม่บ้านพาไปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอไปรับลูกค้าก่อน ให้แม่บ้านพาผ้าปูที่นอนไปซักนะครับ 107 พร้อมให้บริการจ้า ไปเลย แล้วแม่บ้านเราไปไหนเนี่ย ซักเองได้มา เสียเวลา แม่บ้านเดินช้า โอเค เรียบร้อย โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าจ้า บ๊ายบาย